สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นป .5 นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิทยาการคำนวณนะคะ เล่มสีม่วงนี้นะลูก เดี๋ยวคุณครูรอนะคะ จะไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดหน้า 50นะคะ เปิดหน้า 50อ่ะพร้อมแล้ว ต่อไปค่ะ มาดูเรื่องการเขียนโปรแกรม ภาษา Scratch ซึ่งเป็นเนื้อหาตอนที่เราเรียนป .4 นะคะ Scratch เป็นโปรแกรมที่ใช้สร้างชิ้นงาน เกม นิทาน ที่มีการโต้ตอบกับผู้ใช้โดยการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ การเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Scratch นะคะ ก็คือมีบล็อกคำสั่งวางต่อกันนะคะ แทนคำสั่งมีตัวละครมีฉากนะคะ ถ้าเรามาเรียนในโรงเรียนนะคะ เราก็จะมีโปรแกรมสำเร็จรูปที่ชื่อว่า Scratch ที่รองรับนักเรียนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรลูกเราก็ดูเนื้อหาแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเหตุการณ์ปกติแล้ว เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนมาเขียนโปรแกรมนะคะ ภาษาที่ชื่อว่า Scratch นะคะ แล้วก็เราก็มีการถ้าเกิดนักเรียนมีคอมหรือโน้ตบุ๊กที่บ้าน นักเรียนก็สามารถเข้าเว็บไซต์ ตามที่คุณครูแนะนำเลยได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะนี่ค่ะ มาดูค่ะบล็อกคำสั่งเงื่อนไขการทำงาน ถ้าแล้วถ้าเป็นเงื่อนไขจริงทำงานในส่วนที่ก็คือนำมาวาง แต่ถ้าเป็นข้อเท็จจริงมิเช่นนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ สามารถออกการเขียนโปรแกรมเป็นผังงานได้ แสดงข้อความนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ 1 109ลบ95 เท่ากับเท่าไหร่ โปรแกรมรับคำสั่งคำตอบจากผู้ใช้ 3 ตรวจสอบคำสั่งที่รับมามีค่าเท่ากับ 14 หรือไม่ 4 แสดงผลลัพธ์ถ้าเป็นจริงให้แสดงว่าเก่งมาก ถ้าเป็นเท็จให้เป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกต้องนะคะ มาดูผังค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ สีเขียวลงมาข้างล่างตามโจทย์ในข้อที่ 1 2 3 4 เลยนะคะ ก็มาวางโปรแกรมมีการรับค่าคำตอบจากผู้ใช้ แล้วก็คำตอบที่ได้เท่ากับ 14 ถ้าเป็นจริงเก่งมาก ถ้าเป็นเท็จคำตอบก็ยังไม่ถูกต้องแล้วก็มายังจุดสิ้นสุดนะคะ ลองทำตามที่คุณครูอธิบายไปนะคะ ลองทดสอบดูนะคะ ต่อไปหน้า 52 ค่ะ การเขียนโปรแกรมนะคะ เราต้องเข้าเว็บไซต์ Scratch นะคะ Scratch นี้คลิกสร้างเพื่อใช้เรียกโปรแกรม Scratch แบบออนไลน์ แล้วก็แถบเมนูเห็นไหมคะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ Scratch ตัวอย่างของเขาตัวละครของเขาก็จะเป็นแมวสีเหลืองนะคะ 2ทำการลบตัวละคร คลิกเครื่องหมายกากบาทมุมขวาตามตัวอย่างเลยลูก ตอนแรกเราสร้างก่อนแล้วก็กากบาทก่อนของ sprite หนึ่ง เลือกตัวละครใหม่ค่ะ คลิกที่คำว่า choose นะคะ แล้วก็เข้าหน้าจอตัวหลักละครเห็นไหมคะ เลือก sprite ก็เลือกใหม่ พิมพ์คำศัพท์ค้นคว้าภาพที่เราต้องการนะคะ เช่นนะคะคำว่าสตรอเบอรี่เราต้องการตัวภาพตัวละครที่เราต้องการเป็นผลไม้นะคะ เป็นของใช้ pencil นะคะนักเรียนต้องใช้ คำศัพท์ที่ค้นหาได้ง่าย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนต้องทราบคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำพื้นฐานนะคะคำว่าเพนกวิน นะคะ แล้วก็คำว่า bear bear แปลว่าหมีนะคะ เลือกพื้นหลัง เลือกพื้นหลัง choose a backdrop backdrop ก็คือพื้นหลังนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เลือกฉากพื้นหลัง คลิกเลือกภาพที่เราต้องการค่ะ ลูกจะให้มันเป็นภาพเกม สมมุติว่าเป็นเกมเกี่ยวกับ น้ำทะเล ลูกก็ไปเลือกฉากเกี่ยวกับทะเล ห้องนอนนะคะ มีให้เลือกตามที่นักเรียนสร้างเกมขึ้นมานะคะ ข้อที่ 5 บล็อกคำสั่งค่ะ เริ่มต้นแล้วก็มาจุดจบของการทำงานของโปรแกรม นักเรียนสังเกตเลยนะคะ เมื่อคลิกเห็นไหมคะ มีธง ถามว่า 109 ลบ 95 เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็รอ ถ้าคำตอบเท่ากับ 14 แล้ว พูดคำว่าเก่งมาก 2 วินาที มิฉะนั้นคำว่าไม่ถูกต้อง นะคะ แล้วก็ 2 วินาทีเหมือนกันกำหนดเวลาเห็นไหมคะ เราคลิกเราวางโปรแกรมการทำงานของโปรแกรมไว้แล้ว ทดสอบผลลัพธ์ค่ะ นี่เราก็มีฉาก Backdrop ที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีตัวละครก็คือเพนกวิน นะคะ นักเรียนก็ดูตามภาพเลยค่ะ ทดสอบการทำงานของโปรแกรม ถ้าเราตอบว่า 14 ใส่ในบล็อกนี้ แสดงว่าเก่งเพนกวินก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าเก่งมาก แต่ถ้าเราใส่เกินกว่า 14 16 18 20 30 นักเรียนลองทำดูนะคะที่บ้าน แล้วก็มันก็จะมีคำสั่งว่าเท็จ คำตอบไม่ถูกต้อง เพราะเราวางบล็อกไว้แล้ว ตามเงื่อนไขของโปรแกรม Scratch นะคะ ต่อไปเลยค่ะ การตรวจสอบการแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ มาดูคำเลยค่ะ การต้องการเขียนโปรแกรมทายผลคูณ 98 คูณ 25 มีค่าเท่าไหร่ คำตอบของตัวละครแสดงคำว่าถูกต้องคำตอบที่ผิดแสดงคำว่าผิดนะคะดูตามเลยค่ะ ขั้นตอนเริ่มต้น 98 คูณ 25 เท่ากับเท่าไหร่ โปรแกรมรับค่าคำตอบของผู้ใช้ค่ะ ค่าคำตอบมันคือ 2,450 เป็นจริงถูกต้อง ถ้าเป็นเท็จก็ผิดแล้วก็สิ้นสุดนะคะ การเขียนโปรแกรมค่ะนักเรียนมาดูฝั่งขวามือนะคะ ตามเมาส์ที่คุณครูกำลังชี้ เมื่อคลิกนะคะ คำถาม 98 คูณ 25 แล้วก็รอคำตอบก็คือเราใส่คำตอบลงไป 2,450 นะคะ แล้วถ้าว่ามันถูกต้องก็พูดคำว่าถูกต้อง แล้วถ้าผิดพลาดก็คำว่าเท็จ ต่อไปค่ะ เห็นได้ยังคะตัวอย่าง โอเคนะคะ มาดูคำศัพท์ค่ะ vocabulary หมายความว่าanswer answer ก็คือคำตอบผลลัพธ์ที่ได้ของการประมวลผลนะคะ ask แปลว่าถามแสดงข้อคำถามที่ถูกต้องพร้อมกันแล้วยังคะ เปิดหน้า 57 ค่ะ แบบฝึกหัด 2.4 ให้นักเรียนเขียนผังการอธิบายการทำงานของโปรแกรมนะคะ โดยใช้ภาษา Scratch ติ๊กถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เองต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อใช้ของผู้ใช้ ถามผู้ใช้ว่าคุณชื่ออะไร แล้วก็ป้อนชื่อลงไปในโปรแกรมตามผังงานเลยนะคะ เดี๋ยวครูค้างไว้นะคะ ต่อไปค่ะ หน้า 58 นะคะ การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลลัพธ์ 100 หารด้วย 5 ถ้าผู้ใช้ตอบถูกตัวละครนั้นจะแสดงคำว่าถูกต้อง แต่ถ้าใช้คำตอบผิด ตัวละครนั้นจะเขียนคำว่าคำตอบผิดมาดูผังเลยค่ะ เริ่มต้น 100 หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่ รับคำตอบจากผู้ใช้ นะคะ ถ้าเป็นจริงคำตอบก็จะเท่ากับ 20 แล้วมีตัวละครคำว่าถูกต้อง ถ้าเป็นเท็จก็คือมากกว่านะคะ หรือน้อยกว่าคำตอบก็ผิดแล้วก็สิ้นสุดนะคะ คุณครูจะค้างไว้ เดี๋ยวถ้าไม่ทันยังไงนะคะ สามารถย้อนได้นะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ 2.5 นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาผังงานตามเงื่อนไข ดูเลยค่ะ คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 80 แสดงว่าเกรด 4 คะแนนมากกว่า หรือเท่ากับ 70 ได้เกรด 3 คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 60 ได้เกรด 2 คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 50 ได้เกรด 1 คะแนนน้อยกว่า 50 ได้เกรด 0 นะคะนักเรียนดูผังเลยค่ะ ลอกตามผังเลยนะคะ จุดเริ่มต้นระบุคะแนน รับคะแนนจากผู้ใช้ แล้วเราก็เอาผังคำสั่งคะแนนเนี่ยค่ะ ที่คุณครูด้านซ้ายมือนะคะ สีฟ้ามากกว่าหรือเท่ากับมาเรียงไว้นะคะ แล้วก็เป็นจริงเป็นจริงเป็นจริง ก็จะได้เกรด 4ค้างไว้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายลูก หน้า 60 กิจกรรม 2.6 พิจารณาคำสั่งที่ผิดพลาด ที่ทำให้โปรแกรมทำงานไม่ถูกต้อง แล้วก็วง ชุดคำสั่งที่ผิดพลาด แล้วก็มาแก้ไขนะคะ โปรแกรมทายผลบวกของตัวเลข ถ้าคำตอบถูกให้แสดงว่าถูกต้อง แต่ถ้าคำตอบผิดให้แสดงว่าไม่ถูกต้อง อ่านนักเรียนดูนะคะ6บวก9เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบเท่ากับ15แล้วถ้าว่าถูกต้องก็2วินาที เปลี่ยนบล็อกคำสั่งให้นักเรียนลอกไปเลยนะคะ เปลี่ยนบล็อกคำสั่ง if เป็น if else แล้วเพิ่มคำสั่งในคำสั่ง say say ก็คือพูดภายใต้คำสั่ง else เป็นไม่ถูกต้องนะคะ ดูอัญประกาศด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2โปรแกรมทายคำศัพท์ถ้าถูกต้องให้ ถ้าคำตอบถูกให้แสดงคำว่าถูกต้อง แต่ถ้าคำตอบผิดให้แสดงว่าไม่ถูกต้องนะคะ ดูตัวอย่างเลยนะคะ แก้ไขข้อความในช่อง say ภายใต้เงื่อนไข if เป็นคำว่าถูกต้อง และแก้ไขข้อความในช่อง say ภายใต้เงื่อนไข else เป็นคำว่าไม่ถูกต้องนะคะคุณครูจะค้างไว้ ข้อที่1ก่อนนะคะ ให้นักเรียนได้ลอก ข้อที่2ค่ะ นะคะ การบ้านไม่ได้ยาก แล้วก็นักเรียนก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูในโปรแกรม Scratch นั่นเองที่นักเรียนได้ใช้ในตอนอยู่ป .4 แต่ว่าป .5 มันก็จะเริ่มมีการแสดงเงื่อนไขนะคะ เพิ่มขึ้นมาแก้ไขปัญหาขึ้นมาให้ตัวละครนั้นมีมิติมีชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็นักเรียนเคลียร์งานของตัวเองด้วยนะคะ ไม่เสร็จไม่เป็นไรพยายามทำให้เสร็จอย่าค้างงาน แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงที่สุดนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะมาเรียนกันอย่างปกตินะคะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนมากที่ตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งแบบฝึกหัดในไลน์กลุ่มวิชา วิทยาการคำนวณและก็คอมพิวเตอร์นะคะ ตามคำที่คุณครูระบุไว้นะคะว่าให้ส่งยังไง แล้วก็อ่านรายละเอียดให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้านักเรียนไม่อ่านรายละเอียดคำสั่งนั้นๆ นักเรียนก็จะสั่งงานผิดพลาด แล้วก็คะแนนของนักเรียนอาจจะถูกก็เรียกว่าผิดพลาดแล้วก็ไม่ทำตามคำสั่ง แล้วก็ทำให้คะแนนนักเรียนนั้นถูกลดหายไปในบางส่วนนะคะ ขอบคุณนักเรียนมากค่ะ